ทำไมถึงโดนทำโทษแบบนี้ มินมีเฉลยท้ายคลิปค่ะ วันหยุดแบบนี้นะคะ มินพาเพื่อนๆทุกคนมาตีกอล์ฟที่ห้องซิมค่ะ ที่นี่คือห้องกอล์ฟ simulator ที่อลังการสุดๆ จุได้หลายคนมีหลายไซส์ให้เลือก จะมาตีจริงจังซ้อมวงสวิง หรือมาตีเล่นๆแข่งกับเพื่อนก็ได้หมดเลยค่ะ แถมใช้เครื่อง TrackMan ที่โปโปก็ใช้กันแม่นยำสมจริงมาก ที่สำคัญอาหารเครื่องดื่มคาราโอเกะครบจะมาปาร์ตี้ก็ได้จะมาประชุมทำงานก็ยังได้เลยค่ะ จริงๆ วันนี้เราเองก็โดนทำโทษค่ะ เพราะวันนี้เราเล่นโหมด close to the pin กัน โหมดนี้สนุกมากนะคะ เหมาะกับเวลามากับเพื่อนหลายๆ คนนะคะ แข่งกันว่าใครจะตีใกล้หลุมมากที่สุด อันนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเลยนะคะ ผู้หญิงผู้ชายก็สามารถแข่งกันได้ พอแข่งครบ สอง หลุมนะคะ เราก็จะได้คนที่ตีไกลพินที่สุด สอง คนมาโดนทำโทษขำๆแบบนี้ วันนี้สนุกกันสุดๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากมาตีกอล์ฟแบบไม่ร้อนเนี่ย แนะนำลองมาที่นี่ดูนะคะ UDI Indoor Golf ค่ะ